เขาว่ากันว่าเวลาดาวพฤหัสให้คุณก็คือว่าส่งผลต่อตัวเรานะครับอย่างเช่นมีเบอร์ในเบอร์มือถือเนี่ยถือว่าส่งผลกับตัวเรามีในบัตรประชาชน3ตัวท้ายอย่างเงี้ยถือว่าส่งผลกับตัวเรามีในวันเกิดใครเกิดวันที่5วันที่15วันที่25หรือเกิดวันพฤหัสอย่างเงี้ยถือว่าส่งผลกับตัวเราชาวพฤษภเนี่ยชาวพิจิกเนี่ยสองนักษัตรสองราศีเนี่ยลุยเต็มที่กับชีวิตเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดไงพระรหัสเขาคุมอยู่เขาช่วยอยู่เหมือนเขาคอยดูดสิ่งไม่ดีออกไปให้อุปสรรคต่างๆทั้งหลายแหละมันถูกเก็บไปหมดมีคนถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าดวงเราดาวพฤหัสไม่เสริมมีวิธีแก้ไหมเนี่ยวิธีแก้ก็คือเราก็ต้องเสริมด้วยเลข5เนี่ยจากแหล่งต่างๆแทนนั่นเองนะครับเช่นเบอร์โทรต้องเสริมเลข5เป็นต้นชื่ออย่างเงี้ยตั้งชื่อนะการตั้งชื่อก็เป็นตัวเลขแบบหนึ่งนะครับตั้งชื่อให้มีผลรวมเป็นเลข5อยู่ในผลอยู่ในชื่ออย่างเงี้ยก็ช่วยได้อันนี้เป็นไอเดียนะเป็นไอเดียของการมันคือการแก้มีค่อนข้างเยอะทางโหราศาสตร์ไทยเราไม่สามารถที่จะมีเลขนี้ได้แล้วก็เสริมเลขนั้นเข้ามาต่างๆนั่นเองนี่คือเป็นไอเดียนะครับนะหัวข้อวันนี้เรากลับมาที่เรื่องของเลข5ความลับเลข5นะครับคนไม่ค่อยพูดถึงด้วยเลข5มีทั้งทางไทยแล้วก็ทางจีนอีกต่างหากใช่ไหมไทยคิดอย่างจีนคิดอย่างแล้วก็แต่ทั้งคู่เนี่ยมันมีความเจ๋งอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเลขที่ใช้คำว่ามีความสำคัญมากที่สุดเหมือนกันนะ เลข5เนี่ยเอาตรงเลยว่ามันมีตำราที่แบบหนาประมาณ400หน้าอย่างเงี้ย อธิบายแค่เรื่องของเลข5อย่างเดียวเลยนะเกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยนะครับเราตัดเรื่องทางจีนออกก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะสับสนเดี๋ยวจะงงงวยนะครับเลข5เนี่ยเรา หลายๆคนคงอาจจะรู้นะว่ามันมีความหมายไปในเชิงที่ดีนะครับในทางไทยนะทางไทยก่อนนะจึงเป็นเลขที่คนนิยมมากเลยจะเอามาใส่ในเบอร์มือถือ นะครับหรือถ้าเจอบ้านเลขที่5หรือมี5เป็นองค์ประกอบอย่างเงี้ยมักจะเป็นที่ดึงดูดที่สนใจ เอาตรงๆนะคนที่เขาเชื่อมันเยอะนะครับคนที่เขาเชื่อคนที่เขาใช้มันเยอะโดยเฉพาะทางไทย ดังนั้นการที่เราเลือกบ้านแล้วมีเลข5อยู่ในเป็นองค์ประกอบของบ้านเนี่ยมันทำให้ขายง่ายขึ้นได้เหมือนกันนะบางคนเข้าใจว่าเลข8กับเลข9เป็นเลขที่ดีนะอธิบายอย่างนี้เลข8เนี่ยเป็นเลขร้ายเลยล่ะในทางไทยนะดีเรื่องเงินอย่างเดียวเรื่องอื่นร้ายหมดนะครับเลข9ในทางไทยเนี่ยถือว่าดีแต่ว่าดีในเชิงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเหมาะกับคนไทยนะแต่ว่าถ้าเป็นเลข5เนี่ยเป็นเลขที่ดีเกือบจะไม่มีร้ายเลย เขาว่ากันว่าเวลาดาวพฤหัสให้คุณเขาว่าให้คุณก็คือว่าเขาว่าให้คุณนะก็คือว่าส่งผลต่อตัวเรา ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะเรายังไม่พูดแล้วกันว่าการส่งผลมีทางไหนบ้างนะครับอย่างเช่นมีเบอร์ในเบอร์มือถือเนี่ยถือว่าส่งผลกับตัวเรา มีในบัตรประชาชน3ตัวท้ายอย่างเงี้ยถือว่าส่งผลกับตัวเรามีในวันเกิดใครเกิดวันที่5วันที่15วันที่25หรือเกิดวันพฤหัสวันพฤหัสถือเป็นเลข5อย่างเงี้ยถือว่าส่งผลกับตัวเราหรือ ในทางโหราศาสตร์ไทย12ราศี นะครับคุณมีดาวพฤหัสเล็งลักกุมลักเป็นตีโกนแก่ลักกุมตนุลักพวกนี้นะครับถือว่าส่งผลกับเราลักษณะอย่างเงี้ยเขาถือว่าดีมากๆแทบจะไม่มีเสียเลยในกรณีที่ให้คุณนะกรณีที่ให้คุณคือส่งผลถึงเรานะครับ จะดีแบบก้าวกระโดดดีแบบราบรื่นเจอเรื่องร้ายเนี่ยเรื่องร้ายจะค่อยๆหมดไปค่อยๆหายไปเหมือนถูกกลุยทางเหมือนถูกเคลียร์ทางให้โดยธรรมชาติเหมือนคนนั้นก็อยากมาช่วยเหมือนคนนี้ก็เข้ามาเหมือนอยู่ๆก็มีโชคฟุกๆเขาว่ามีโชคฟุกไม่ใช่เรื่องโชคลาภนะครับเขาว่าโชคฟุกคือเป็นเรื่องของ อยู่ๆปัญหามันก็หมดไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นี่คือคำอธิบายในทางโหราศาสตร์ไทยนี่คือกรณีที่เขาให้คุณนะเลข5เนี่ยถ้าให้โทษไม่ส่งผลกับตัวเราถ้าใน12ราศีเนี่ยอยู่ในมุมอับอยู่ในมุมร้าย กรณีที่ให้โทษเชื่อไหมดาวพฤหัสเนี่ยนะครับการให้โทษของเขานะก็คือแค่ไม่ช่วยความหมายของเขาว่าไม่ช่วยก็คือเหมือนช่วยไม่ได้เหมือนไม่มีแรงจะมาช่วยแค่นั้นเอง ดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าดาวพฤหัสเวลามันดีเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราราบรื่นก้าวกระโดดแต่เวลามันร้ายมันไม่ได้ทำร้ายเราแต่แค่มันช่วยเราไม่ไหวเหมือนคนแก่ที่แบบอยากจะช่วยลูกหลานแต่ก็ไม่มีแรงจะสู้ประมาณนี้ดังนั้นก็ไม่ใช่เกิดเรื่องร้ายแต่ว่าแค่ไม่สามารถมาช่วยเหลือเราได้นี่คือความหมายของเลข5ในทางโหราศาสตร์ไทย ดังนั้นมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเลข5เนี่ยมันเป็นเลขที่มีคุณภาพดีใครๆก็ต้องการใครๆก็อยากได้อย่างนั้นหรือเปล่าแล้วรู้ไหมครับว่าเรื่องนี้คนไทยรู้มาเป็นพันปีนะ คือเราคงรู้แล้วว่าคนไทยเราใช้หลักเลขโหราศาสตร์นี้มานานนะครับผมเชื่อว่าโหราศาสตร์ไทยเลขศาสตร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมีที่มาที่ไปจากอินเดียด้วยถ้าเราเอามาจากอินเดียนะอาจจะ 4,000 ปีเลยล่ะคือมันมีมายาวนานมากๆนะครับที่เขาอธิบายเรื่องดาวพฤหัสว่ามันทำงานแบบนี้มันปกป้องเรานะเวลาที่เขาให้คุณแล้วเวลาที่เขาให้โทษเขามาช่วยเราไม่ได้แต่ความเจ๋งคืออะไรรู้ไหมฮะความเจ๋งก็คือว่าและดาวพฤหัสจริงๆบนฟ้าล่ะเขามีหน้าที่อะไร เขาจะคอยดึงดูดพวกเศษสะเก็ดดาวดาวตกสิ่งไม่ดีพวกเขาเรียกอะไรอะพวกแบบเป็นซากดาวอะทางนาซาเนี่ยบอกว่าถ้าไม่มีดาวพฤหัสเนี่ยไม่น่าเหลือโลกเราแล้วคือถ้าไม่มีดาวพฤหัสโลกเราแตกไปแล้วเพราะว่าไอ้พวกซากดาวเศษดาวหรือว่าดาวตกทั้งหลายอาจจะร่วงใส่โลกของเรามานานแล้วนะ บังเอิญหรือเปล่าไม่รู้วิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบไม่นานนี้เองเป็นหลักเต็มที่เลยครับ100 ปีแต่โหราศาสตร์ไทยรู้มาเป็นพันปีแล้วถ้าเราเอาตามตำราอินเดียอาจจะ 4,000 ปี รู้มานานแล้วว่าดาวพฤหัสมีหน้าที่ป้องกันสิ่งชั่วร้ายดังนั้นเนี่ยเลข5เนี่ยในทางโหราศาสตร์มันจึงเป็นความหมายในเชิงของการรักษาเห็นไหมป้องกันดูดเอาความร้ายกาจรอบๆตัวของเราออกไปดาวพฤหัสรับแทนผมเนี่ยอัศจรรย์ใจมากๆเลยว่าทำไม นักโหราศาสตร์ในอดีตถึงรู้เรื่องนี้ทั้งๆที่วิทยาการเรายังไปไม่ถึงไหนเลยก็เป็นเรื่องที่มันบังเอิญตรงกันเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วกันไม่ว่าจะเป็นทางโหราศาสตร์หรือระบบจักรวาลทางหลักวิทยาศาสตร์เลข5ทำหน้าที่เดียวกันคือปกป้องคุณปกป้องโลกและถ้าเรามาเปรียบเทียบกับใน พลังงานของตัวบุคคลของตัวมนุษย์เนี่ยก็คือเขาทำหน้าที่ปกป้องคุณอยู่นั่นเองในทางโหราศาสตร์ไทยเขาบอกว่าดวงไหนไม่มีดาวพฤหัสนะครับร้ายกาจมากนะร้ายกาจมากถึงขนาดที่ชีวิตไม่มีทางโงหัวขึ้นมาได้เลยซึ่งอาจจะเป็นไปได้ก็ลองเปรียบเปยเหมือนกับจักรวาลที่ไม่มีดาวพฤหัสอยู่มันก็เหมือนโลกเราที่จะโดนแต่ดาวตกพุ่งใส่น่าจะยากที่จะพัฒนาและก็เจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบมันมีด้วยเหรออาจารย์ดวงใครที่ไม่มีดาวพฤหัสในดวงคำตอบคือมีนะครับเวลาเราดูโหราศาสตร์ไทยมันก็มีดาวครบใช่ไหมมันเป็นไปได้ยังไงที่จะไม่มีดาวพฤหัสมีก็คือดาวพฤหัสมันไปเข้าเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าพินทุบาทนะครับก็คือดาวพฤหัสเป็น8แก่ลัคนาตกเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์ตกตำแหน่งมรณะมรณะแปลว่าตายไงดังนั้นดาวพฤหัสเวลาอยู่ในตำแหน่งมรณะก็เหมือนเขาตายเหมือนเขามาช่วยเราไม่ได้ดังนั้นดวงแบบนี้เขาจะเรียกว่าดวงแบบที่เหมือนไม่ค่อยมีดาวพฤหัสมาช่วยเหลือเท่าไหร่ และยิ่งถ้าเป็นประเกษตร ยิ่งถ้าเป็นนิจนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องลึกลงไปแล้วกันก็คือไม่อยู่เป็นราศีที่ดาวพฤหัสอยู่แล้วไร้กำลังด้วยนะครับยิ่งไร้กาจมากๆยิ่งกลายเป็นว่าเป็นชีวิตที่ยากที่จะก้าวหน้า บางคนฟังอย่างนี้ก็เลยเดี๋ยวจะไปเตรียมเลยหาเบอร์โทรที่แบบมีเลข5เยอะๆเข้ามาหาบ้านเลข5อะไรเงี้ยนะครับเอาเป็นว่ามีได้ไม่ได้ผิดนะครับแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่ามีแต่เลข5แล้วจะดีนะ มันมีเหตุผลที่รองรับตรงนี้ค่อนข้างเยอะทั้งในเชิงวิทยาศาสตร์ทั้งในเชิงหลักการต่างๆด้วยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงจะต้องมีเลข5เนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนใดส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับซึ่งการที่มีเลข5อยู่ในแต่ละที่ก็ส่งผลคนละเรื่องกัน ยกตัวอย่างเช่นมีเลข5ในเบอร์มือถืออย่างเงี้ย มันอาจจะส่งผลให้การทำงานนะการติดต่อสื่อสารการพูดคุยกับคนเนี่ยราบรื่นนะครับมันจะส่งผลแค่เรื่องประมาณนี้ไม่ได้ไปกระทบถึงเรื่องอะไรมากมายนะอาจจะมีเรื่องส่วนตัวบ้างเล็กน้อยที่เกี่ยวกับการสื่อสารนะครับถ้าเป็นเลขที่5ที่มีอยู่ที่บ้านของเราไม่ว่าจะตรงตำแหน่งไหนอย่างเงี้ยนะครับก็จะหมายถึงบ้านมีการปกป้องอย่างดีมี อะไรอารมณ์ประมาณนี้บางคนก็จะอ้างอิงไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยก็คือคนช่วยเหลือที่เรามองไม่เห็นอะไรเงี้ยบางคนก็จะอ้างแบบนั้นด้วยนะครับรวมไปจนถึงใครที่ดวงแบบอย่างมีคนถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าดวงเราดาวพฤหัสไม่เสริมมีวิธีแก้ไหมเนี่ยวิธีแก้ก็คือเราก็ต้องเสริมด้วยเลข5เนี่ยจากแหล่งต่างๆแทนนั่นเองนะครับเช่นเบอร์โทรต้องเสริมเลข5เป็นต้น ชื่ออย่างเงี้ยตั้งชื่อนะการตั้งชื่อก็เป็นตัวเลขแบบหนึ่งนะครับตั้งชื่อให้มีผลรวมเป็นเลข5อยู่ในผลอยู่ในชื่ออย่างเงี้ยก็ช่วยได้อันนี้เป็นไอเดียนะเป็นไอเดียของการมันคือการแก้มีค่อนข้างเยอะทางโหราศาสตร์ไทยเราไม่สามารถที่จะมีเลขนี้ได้แล้วก็เสริมเลขนั้นเข้ามาต่างๆนั่นเองนี่คือเป็นไอเดียนะครับเลข5เนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนก็ส่งผลเรื่องนั้นอยู่ในบัตรประชาชน3ตัวท้ายเนี่ยแล้วแต่ตำแหน่งด้วยนะแต่ว่าโดยรวมมันหมายถึงนิสัยพื้นฐานเลยเขาใช้คำว่าสันดานแล้วกันก็คือนิสัยไม่ต้องมีใครสอนนะเราเป็นอย่างนั้นเองเนี่ยนะครับเป็นแค่ไอเดียเป็นแค่ลักษณะของไอเดียต่างๆนานานั่นเองนะครับแล้วก็วันเกิดเช่นใครเกิดวันพฤหัสอย่างเงี้ยเป็นคนที่มีเลข5ทั้งชีวิตเลยนะครับเลข5ทั้งชีวิตก็คือเหมือนมีดาวพฤหัสคุ้มครองทั้งชีวิตเลยเนี่ยคนเกิดพฤหัสเลยมักจะเป็นคนที่มี มีเป็นคนที่พิเศษคนหนึ่งอะใช้คำนี้แล้วกันคนที่พิเศษใครๆก็จะชอบพูดถึงเกิดวันพฤหัสเลยเหรออะไรเงี้ยเวลา ที่เราไปดูดวงอะไรเงี้ยเพราะว่าถือว่าเป็นคนพิเศษมีบุญเก่ามาอะไรเงี้ยชีวิตค่อนข้างจะมีคนช่วยเหลือปกป้อง ดังนั้นอย่างที่บอกครับถ้าเราดาวพฤหัสเรามันเป็นเข้าเกณฑ์มรณะหรือว่ามันไม่ช่วยดวงแต่เกิดวันพฤหัสก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้นเป็นต้นอันนี้คือไอเดียและกันของการเข้าใจว่าดาวเลข5เนี่ยมันส่งผลอย่างนี้ข้อดีเยอะนะครับมีข้อดีอะไรอีกข้อดีก็คือมักจะเป็นคนที่สติดีปัญญาดีโดยส่วนใหญ่เลยนะใครที่มีเลข5สัมพันธ์กับดวงนะสติปัญญาดีแล้วก็ความจำดีอะไรอย่างเงี้ยจำได้ตั้งแต่เด็กอะไรวัยเด็กแบบเด็กขวบ2ขวบจำได้แล้วหรือความจำระยะสั้นดีคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือมักจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออยู่ตลอดหรือเป็นคนนิ่งๆมักจะเป็นคนนิ่งๆอันใดอันหนึ่งนะครับคนที่มีเลข5มาเกี่ยวข้องกับชีวิตมักจะเป็นคนนิ่งๆสงบนะบางคนชอบศึกษาธรรมศึกษาศาสนาเราเองศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาซิกอะไรก็ว่าไปชอบเรื่องธรรมะบางคนชอบเรื่องแบบปรัชญา ชอบเรื่องปรัชญาปรัชญาคือเลข5นะครับชอบเรื่องประวัติศาสตร์ชอบเรื่อง พวกเกี่ยวกับ เรื่องนิทานอะไรเงี้ยก็ชอบนิทานเรื่องเล่าอย่างนิทานเวตาลนิทานยุคเก่าอะไรเงี้ยนิทานยุคใหม่นะครับแล้วก็มักจะเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบด้วย มีความเป็นระเบียบพอสมควรชอบเก็บข้าวเก็บของชอบสะสมของอันนี้คือข้อดีนะเราพยายามจะดึงข้อดีทั้งหลายแหล่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาเยอะ แต่ข้อเสียก็มีนะฮะต้องเข้าใจลักษณะของ character ของเลข5เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไปทางนิ่งไปในทางเก็บไปในทางหวงไปในทางสงบไปในทางพอเพียงไปในทางใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเป็นดูแก่กว่าวัยดูสูงวัยดูมีพลังงานมากกว่าคนวัยเดียวกันอะไรเงี้ยดูความคิดความอ่านดูมากกว่าคนวัยเดียวกันเป็นต้นนะครับส่วนใหญ่จะมีเลข5ในทางร้ายก็คืออันนี้เราพูดถึงในเชิงที่ร้ายในเชิงที่ว่ามีเลข5เยอะเกินไป นะครับคือทุกอย่างมีแต่เลข5หมดยกตัวอย่างง่ายๆเลยเบอร์โทรมีเลข5เยอะมากๆ7ตัวหลังเนี่ยมี5สัก3-4ตัวอย่างเงี้ยถือว่าเยอะมากแล้วพอมีเลข5เยอะเกินไปนะครับมักจะนะอันนี้คือสถิติผมด้วยนะแล้วก็เป็นไปตามตำราเลย มักจะนิ่งเกินไปนะครับพอนิ่งเกินไปก็เลยส่งผลให้หลายๆอย่างมันสงบไปเนี่ยยกตัวอย่างเช่นทำธุรกิจการค้าการงานหรือแม้แต่ทำงานเนี่ยไม่ค่อยก้าวหน้า มันเฉื่อยแม้แต่กระทั่งบัตรประชาชนนะใครที่มีคือเอา3ตัวท้ายก็พอใครที่มีมากกว่า2มากกว่าตัวหนึ่งอ่ะก็มักจะนิ่งมักจะช้าสมมติมี5ตัวใดตัวหนึ่งนี่โอเคแล้วถ้ามี55เงี้ยเช่น50 55 15อะไรเงี้ยจะเริ่มช้าลงจะเริ่มไม่ค่อยกล้าตัดสินใจจะเริ่มไม่ค่อยทำอะไรใหม่ๆรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ไม่ค่อยทันท่วงทีนะครับจะเรียนรู้จะศึกษาอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีอะไรเงี้ยบางทีมันไม่ค่อยทันใจไม่ได้ ไม่ได้รวดเร็วพอนะครับแล้วก็ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันไม่ได้แปลว่าร้ายนะผมไม่ได้บอกว่าร้ายนะเดี๋ยวใครมีแล้วจะกังวลว่าเอาตายแล้วก็ไปซื้อเบอร์มาจากคนขายเบอร์คนขายเบอร์บอกเบอร์นี้ได้ A บวกเลย 95% อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปเชื่อเขามาแล้วทำไมอาจารย์มาบอกอย่างนี้ตกใจกังวลไม่ต้องไปกังวลอะไรนะฮะใจเย็นๆคือเลขทุกเลขในวิชาโหราศาสตร์ไทยมันมีทั้งดีและร้ายอยู่แล้วนะครับสิ่งสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ความดีหรือความร้ายมันอยู่ที่ความเหมาะหรือความไม่เหมาะโอเคไหมคือบางเลขเนี่ย มันร้ายแต่มันอาจจะเหมาะจริงๆแล้วถ้าเราไปโฟกัสแต่ว่าเลขไหนดีแล้วก็กลายเป็นว่าคนก็ไปแห่ซื้อเลขใดเลขหนึ่งนะครับแต่พอมาใช้จริงไม่เห็นจะดีเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้เข้าใจว่าเลขมันทำงานยังไงนะครับในหลักโหราศาสตร์ไทยนะแล้วก็จริงๆก็คืออย่างที่ผมอธิบายนั่นแหละนะว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเลขของเบอร์โทรนะเลขของบ้านเลขของอะไรก็ตามแต่ทะเบียนรถก็ได้ด้วยนะครับทีนี้ว่าเลขที่เป็น5เยอะๆนะครับหลายๆตัวเนี่ยมันหมายถึงความนิ่งสงบใช่ไหมมันหมายถึงการไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหม มันหมายถึงความช้าใช่ไหมดังนั้นเหมาะกับใครฮะ พอมานั่งพิจารณาแล้วเหมาะกับใคร เขาก็เหมาะกับพระสงฆ์ไหมเหมาะกับผู้ใหญ่วัยเกษียณไหมนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเราต้องการความสงบบางคนบอกเฮ้ยเลข5เหมาะกับหมออาจารย์เหมาะกับครูใช่ครับเลข5เหมาะกับหมอกับครูครับถ้ามีแค่ตัวหรือ2ตัวในเบอร์โทรนะแต่ถ้าหลายๆตัวนะครับเริ่มเข้าเกณฑ์เดียวกันเลยช้า แล้วหมอเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นหมอตามโรงพยาบาลทำงานทุกวันแบบนั้นใช้ได้ดีก็ไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงคุณอยู่อย่างนั้นไปได้เรื่อยๆดังนั้นอย่างในเลขที่บ้านมี5สักตัวหนึ่งเนี่ยกำลังสวยเลยในเบอร์โทรมี2ตัวนี่กำลังดีเลยไม่มีเลข5เลยก็ไม่เป็นอะไรนะครับยังไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นมันอย่างที่บอกเบอร์โทรมันซับซ้อนอย่างที่เราเข้าใจเราต้องคัดสิ่งที่เหมาะกับอาชีพเหมาะกับไลฟ์สไตล์เหมาะกับนิสัยเหมาะกับการใช้ชีวิตเหมาะกับความเป็นอยู่ของเราไม่ใช่คัดจากที่เขาว่าดีเทคนิคหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกสิ่งสำคัญที่สุดของเบอร์นะครับความเหมาะสมใช่ไหมแต่มันมีสิ่งสำคัญมากกว่านั้นอีกสิ่งสำคัญที่มากกว่านั้นคือเรื่องของความสมดุลนะฮะทางไทยโหราศาสตร์ไทยเขาก็ชอบความสมดุลนะอาจจะไม่ได้เป็น key หลักที่เขาเอามาพูดถึงต่างกับทางฮวงจุ้ยที่เขาจะเอาเป็นเรื่องนี้เป็น key หลักเลยนะใช่ไหมทางฮวงจุ้ย แต่ในทางเลขศาสตร์เลขโหราศาสตร์ไทยทางศาสตร์ตัวเลขทั้งหลายแหล่นะครับเขาก็ซีเรียสเรื่องความสมดุลนะครับเบอร์โทรก็เหมือนกันเลขที่บ้านก็เหมือนกันนะครับถ้าเลือกได้เนี่ยเราต้องเลือกให้สมดุลนะครับไม่ใช่โอ้โหอาจารย์มาจัดไปบอกว่าเลขนี้ดีใส่ไปเต็มเลยบางคนบอกว่าบางคนรู้ว่าเลข8เกี่ยวกับเงินก็บ้านเลขที่แบบ888อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือดีเรื่องเดียวเลยแต่ว่าเรื่องอื่นนี่แย่หมดเลยเช่นผมเจอว่าที่888หลายคนเนี่ยโหโอกาสเข้ามาเยอะการเงินเยอะแต่ไม่เคยได้อยู่บ้านเลยทำแต่งานนะครับเหมือนกันนะครับเบอร์โทรใครมี 8 8 8 8 8 8 8 8 อย่างเงี้ยนะครับมักจะวุ่นวายมีอยู่คนหนึ่งนะครับเป็นคนดังด้วย <laughs> ใช้เบอร์ 888 8888 นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนไกลก็คืออดีตนายกคุณทักษิณชินวัตรนั่นแหละยุคนั้นแหละที่แกก็ใช้เบอร์นี้นะครับโอ้โหเป็นไงล่ะวุ่นวายมาเศรษฐกิจดีรุ่งเรืองหาเงินได้เยอะแยะมากมายแต่ก็มีปัญหา มีแต่ความวุ่นวายนะครับโดนคดีความติดขัดนู่นนี่นั่นนะครับมีแต่คนเกลียดมีแต่คนชัง รวมไปถึงตัวเองนะมีคดีหรือว่ามีเรื่องราวที่มันดูจะดึงดูดไปในทิศทางของความเกี่ยวกับความโลภด้วยนะครับซึ่งจริงไม่จริงนี่เราไม่รู้นะแต่ว่าดูเหมือนจะมีแต่เรื่องอย่างนั้นอะไปทางนั้นหมดเลยคืออารมณ์มันก็ประมาณแบบ เห็นไหมดังนั้นเห็นอย่างที่ผมจะบอกครับว่าความสมดุลเนี่ยสำคัญ เลขที่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปเน้นเรื่องความสมดุลมากเพราะบางทีมันเลือกไม่ได้เลขที่บ้านส่วนใหญ่จะใช้ในการประเมินสภาพบ้านนะประเมินสิ่งที่อยู่ในบ้านไว้พยากรณ์นะอย่างเคยเห็นบางหมอดูมาที่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่แล้วก็โอ้โหบ้านเลขที่นี้มีแต่ความร้อนนะร้อนเป็นไฟไปหมดอะไรอย่างเงี้ยคนฟังโอ้โหทำไมแม่นจังเลยตรงจังเลยรู้ได้ยังไงอาจารย์เข้าฌานเหรออะไรเงี้ยคือจริงๆก็คือการใช้วิชาเลขศาสตร์นี่แหละในการพยากรณ์ในสิ่งต่างๆเข้ามานะครับแต่ว่าบางคนเขาก็จะอาจจะเอาไปพูดให้มันดูมีให้มันดูลี้ลับเข้าไปได้ ใส่ความน่าสนใจเข้าไปไงก็เป็น marketing แบบนึงนะไม่ได้ผิดอะไรมันก็เป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะครับนี่ก็คือที่มาที่ไปนั่นเองนะเลขที่บ้านเราอาจจะไม่ต้องไปกังวลเรื่องของความสมดุลเท่าไหร่แล้วก็นะในทางดวงเนี่ยดาวพฤหัสหรือเลข5นะครับตอนนี้เขาอยู่ที่ราศีพฤษภคนที่เกี่ยวข้องคนที่เป็นราศีพฤษภทั้งหลายแหล่เขาก็จะได้รับอิทธิพลที่ดีของดาวพฤหัสก็คือทำอะไรราบรื่นปลอดภัยได้ง่ายขึ้นการที่เรามีความรู้ตรงนี้มันทำให้เรารู้ว่าอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่เราควรที่จะลงทุนนะหรือว่าลุยกับชีวิตให้มันเต็มที่นะครับนี่คือไอเดียนะลงทุนและลุยกับชีวิตมันเต็มที่อย่างช่วงนี้จนถึงประมาณวันที่17พฤษภาคมเลยชาวพฤษภเนี่ยชาวพิจิกเนี่ย2นักษัตร2ราศีเนี่ยนะลุยเต็มที่กับชีวิตเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดไงพระราชเขาคุมอยู่เขาช่วยอยู่เหมือนเขาคอยดูดสิ่งไม่ดีออกไปให้อุปสรรคต่างๆทั้งหลายแหละที่มันเข้ามามันจะมันถูกเก็บไปหมดนะส่วนคนนักษัตรราศีตุลเนี่ยอยู่เงียบๆนิ่งๆอาจจะดีที่สุดนะเพราะว่านักษัตรราศีตุลจะตรงข้ามกันเลยก็คือจะกลายเป็นราศีที่ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ติดขัดไปหมดนะไม่ค่อยเลือราบรื่นเท่าที่ควรทำอะไรก็จะติดขัดนะครับแต่หลังจาก17พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับเลข5ตัวนี้มันย้ายแล้วมันย้ายไปอยู่ราศีเมถุนดังนั้นชาวราศีเมถุนชาวราศีธนูนะครับแล้วก็แน่นอนครับตรีโกณไปจนถึงชาวราศีตุลและก็ชาวราศีกุมด้วย จะราบรื่น ใครที่เป็นศีลราศีนี้ก็รอจังหวะตอนนี้ก็อยู่เฉยๆไปก่อนก็ได้ศึกษาข้อมูลใครกำลังจะลงทุนอะไรทำอะไรใหม่ๆเตรียมการเอาไว้แล้วพอพฤษภาเราก็ลุยแหลกเลยแล้วก็เหนื่อยให้มันเต็มที่นะฮะนี่ก็คือเป็นข้อมูลต่างๆนะครับที่ผมอยากจะแนะนำแล้วกันว่าถ้าเรารู้เข้าใจเขาจริงๆนะครับอย่าลืมความสมดุลเนาะอะไรบ้างที่เราสามารถเลือกได้ดวงเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้บัตรประชาชนเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเลือกเอามาใช้ในชีวิตได้มีเบอร์โทรเลขที่บ้านอาจจะเลือกได้ใช่ไหมทะเบียนรถกลุ่มนี้นะครับเราอาจจะเลือกเอามาใช้ ในพื้นที่ส่วนตัวของเราได้นะครับในบางอย่าง สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานนะครับ อย่างไรก็ฝากติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ